เราไปตัดผมเนี่ยอย่าพูดว่า I cut my hair นะครับ I will cut my hair today. I will cut my hair ไม่ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ คือคนปัญญาอ่อนนะครับ หรือคนที่เก่งจริง ๆ นั่งตัดผมตัวเองอย่างเงี้ยครับได้ แต่ผมไม่ใช้นะครับ ต้อง I have my hair cut หรือว่า my hair is cut.
มาเรียนกันต่อหน้ารองสุดท้ายแล้วนะครับ หน้า 73 เดี๋ยวหน้า 74 ก็จะเป็นหน้าสุดท้ายแล้วนะครับผม Look จงดู point จงชี้นะครับ and say แล้วก็ให้พูดนะครับ ในตัวอย่างเขาเขียนว่า he is riding a bike นะครับ he แปลว่าเขา is riding นะครับ เป็น present continuous tense นะครับ แปลว่ากำลังปั่นหรือกำลังขี่นะครับ a bike แปลว่ารถจักรยานคันหนึ่งนะครับ บอกแล้วว่าคำนามต้องมีคำ article นำหน้านะครับนะแต่เวลาแปลจริงๆแปลว่าเขากำลังปั่นจักรยาน หรือเขากำลังขี่จักรยาน อย่าไปใส่คำว่าคันหนึ่งไม่ต้องนะครับ พอมาภาพนี้นะครับยืนแอคท่าอย่างนี้นะครับ มีไมโครโฟน แล้วก็น่าจะเป็นผู้หญิงนะครับ คุณครูคิดว่านะครับนะถ้าเป็นผู้ชายก็เขียนว่า he แต่คุณครูคิดว่าน่าจะเป็นผู้หญิงก็เป็น she is singing นะครับ หรือ she is singing a song นะครับ มาภาพนี้แน่นอนนะครับ วิ่งนะครับเป็นผู้ชายแน่นอนนะครับ ผมสั้นหรืออาจจะเป็นผู้หญิงก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมสั้น เลยแต่งว่า he is running นะครับ เขากำลังวิ่ง อย่าลืมนะครับ running นะครับ เติมตัว n 2 ตัวนะครับ เขียนตัว n 2 ตัวนะครับนะ She is dancing นะครับ เขาหล่อนนะครับนะผู้หญิงแน่นอนนะครับนะกำลังเต้นรำ dance นะครับ ตัดตัว e ออกก่อนนะครับ ก่อนที่จะเติม ing แปลว่าหล่อนกำลังเต้นรำนะครับ ต่อไปนะครับผมก็บอก listen นะครับ ให้ฟังและให้ draw ให้ว่า draw line นะครับ แปลว่าลากเส้น to ไปสู่นะครับto เพื่อที่จะโทษทีครับ match จับคู่นะครับ ถ้าคำว่า to นำหน้าคำกริยาเมื่อไหร่ ให้แปลว่าเพื่อที่จะนะครับ He is playing football แปลว่าเขากำลังเล่นฟุตบอลนะครับ He is singing a song แปลว่าเขากำลังร้องเพลง ของผู้ชายนะครับนะคำว่าเขาเนี่ย She หล่อนนะครับ หรือของผู้หญิงนะครับ is riding a bike กำลังปั่นจักรยาน หรือกำลังขี่จักรยานนะครับ ถ้า bike เฉยๆจักรยาน แต่ถ้า motorbike แปลว่าจักรยานยนต์นะครับ มอเตอร์แปลว่าเครื่องยนต์ครับ He is running แปลว่าเขากำลังวิ่งนะครับ ดังนั้นลองให้นักเรียนจับคู่ดูนะครับนะ กับภาพไหน คุณครูไปเร็วเลยนะครับ จบหน้า 73
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.